สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับการมาโชว์รถสวยๆ แล้วก็เป็นรถส่งมอบอยู่ข้างหลังนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับพิเศษนะครับ ราคาเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ อันเนี้ยผมได้ทำการแต่งให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดนี่เลยครับ กระจังหน้านะครับ ดีไซน์ให้มันเป็นแบบซีซีนะครับ ตัวนี้เรียกชื่อรุ่นว่ากระจังหน้าแบบวิกเตอร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราได้ติดตั้งไฟเพิ่มมา สาม จุดนะครับ แล้วก็ตัวอักษรอะคริลิกที่ฝากระโปรงอันนี้รถเดิมๆนะครับ รุ่นนี้ไม่มีนะครับ ผมก็ได้ทำการติดตั้งเพิ่มให้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะแต่งมาเป็นตัวกันชนของแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าได้รับความนิยมมากๆนะครับ แล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมมองว่าสวยมากๆ ก็คือเป็น เอ เค ซี นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้มาใหม่แล้วก็เท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยรถคันนี้นะครับ ไม่ได้ติดตั้งตัวคิ้วล้อนะครับ ผมบอกเลยว่าก็ดูเท่แล้วก็ดูมีสไตล์มากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวล้อนะครับคันนี้เปลี่ยนมาเป็นของ วี อี พี นะครับ แล้วก็เป็น Forget นะครับ บอกเลยว่าตัว offset เนี่ย offset แค่ลบสิบสองนะครับ เวลาที่ offset ลบสิบสองเนี่ย เวลามันยืดออกมาเนี่ย ยืดมาแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ติดตั้งตัวคาลิปเปอร์มาด้วยนะครับ เป็นสีเขียวเลมอนนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เท่มากๆ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ใส่ชุดโหลดมาด้วยนะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับทำให้รถเนี่ยไม่ได้สูงเลยนะครับ แล้วก็ทำให้รถเนี่ยมีมิติมากๆ แล้วก็เท่มากๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้แต่งเนี่ยมาเป็นสีดำเงาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว นี่ครับกันเล็บนะครับ กันเล็บกันรอยนะครับ ก็มันเป็นตัวสีดำเงานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนลูกค้าก็ได้ทำการติดตั้งตัวคิ้วกันสาดมาด้วยนะครับ บอกเลยว่าเท่มากๆ เดี๋ยวมาดูชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยลูกค้าติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับ ตัวนี้เลยครับที่เห็นอย่างแรกเลย นี่ก็จะเป็นตัวคิ้วครอบไฟท้ายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ได้ทำการติดตั้งไฟท้ายแบบ signature ครับ ผมบอกเลยว่าเท่มากๆ แล้วก็นี่เลยที่ขาดไม่ได้เลยกันชนหน้าเนี่ยติดตั้งไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังติดตั้งให้ด้วยนะครับ ก็เป็นของแบรนด์เดิมครับ เป็นตัวกันชนด้านหลังนะครับ เป็นของ เอ เค ซี นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าเนี่ยแต่งเนี่ยไม่ได้ใช้เงินแต่งเพิ่มเลยนะครับ บอกเลยว่าลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาตัวรถอยู่อยากจะแต่งแบบนี้ตัวเทนนะครับ ตัวเทนเนี่ยบอกเลยว่าเบาะเนี่ยได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้ข้อเสนอหรือแคมเปญดีๆนะครับ ก็สามารถทักมาหาซันได้นะครับที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด สอง หก เก้า เจ็ด สี่ นะครับ หรือว่าอยากจะ walk in มาที่สาขาพระรามห้า มาทดลองขับก็ได้นะครับซันทำงานถึงจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสะดวกวันไหนก็นัดหรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยากจะออกรถกับซันนะครับ ง่ายๆเลยครับผมของซันเนี่ยมีไฟแนนซ์ให้ทุก จังหวัดเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องขึ้นมาที่กรุงเทพได้เลยนะครับ เพียงแค่โอนจองมาที่บริษัทที่ท่านทำงานอยู่นะครับ บริษัท อาร์ เอ็ม เอ นะครับ City Motor นะครับ ตัวสาขาที่ซันประจำการอยู่ก็อยู่ที่สาขาพระรามห้าครับผม ถ้ายังไงวันนี้ซันขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ